4 โมงเย็นเป็นเรื่องวันนี้คุณผู้ฟังค่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ เรื่องราววันนี้ ดูสิ เรื่องของซักรวม
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
วันนี้อยู่กับคุณพี่เทยาทยาค่ะ
สวัสดีหรือยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็อยู่กับคุณแล้วก็ถึงดีทุกคนไง
ใช่วันนี้คุยกันถึงในเรื่องของอย่าซักรวมอย่าซักรวม
อย่าซักรวมแต่ทีมงานบอกฉันว่าซักรวมก็เลย
อย่า
เอาถุงเท้ามาซักรวมหรือยังไงเพราะว่ามีแต่ผ้าถุงเท้าห้อยให้ดิฉันเห็นเป็นไกด์แค่นี้เองคุณผู้ฟัง
นี่ไงเราคุยกันเข้าสถานการณ์คุณช่วงนี้ฝนตก
ฝนตก
ชื้นแฉะมากนะคะ
ค่ะซักผ้าไหมล่ะ
ก็หลายคนบ่น
ตากผ้าไม่แห้งเลยฝนมาอย่างนี้
โอ้โห นะคะบางคนแบบว่า
ขอโอกาสให้ผ้าแห้งหน่อย
<laughs> คล้ายๆกับว่าตั้ง พอจะล้างรถ
ค่ะ
อ้าวมาแล้ว
ล้างรถเสร็จสะอาดเอี่ยมอ่อง
<laughs> เออ อ่า
ฝนตก
ใช่นะคะ
ซักผ้าขึ้นราวไว้ออกมาทำงาน
อืม
ฝนตก
ใช่นะคะนอกเหนือจากในเรื่องของความชื้นแล้วคุณออนนี่นะคะในสถานการณ์ปัจจุบันที่แบบว่า
ค่ะ
ปกติเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีฝนตกนะคะอากาศก็จะอาจจะไม่ได้ชื้นแต่ว่าเราทำไมเราถึงบอกว่าอย่าไปซักรวมกัน
ค่ะ
และอะไรที่ซักรวมกันไม่ได้ปกติคุณแยกผ้าไหมเวลาซัก
แยกสิ
แยกยังไง
เหมือนขยะไงไม่เทรวมอะไรใช่ไหมถ้าคุณห้อยมาขนาดนี้ถุงเท้าเนี่ยก็รู้เลยนะเพราะเราต้องแยกถุงเท้าออกถูกไหมเพราะถุงเท้าเราไปเดินเยอะแยะมากมายแต่เสื้อผ้าส่วนอื่นๆของเราล่ะ ข้างในเขาก็แยกนะ
ถ้าเป็นตอนเด็กๆอ่ะ
ไม่รู้หรอก
เป็นตอนเด็กๆอ่ะถุงเท้าอ่ะซักเองนะก็จะเอามาใส่กะละมังน้อยๆแล้วก็ซักเอง
นั่งซักไปสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้าง
เออ ใช่ ใช่
ตรงก้นดำใช่ไหม
เออนะคะแต่ว่าพอโตขึ้นมาเราก็จะได้เห็น วิถีชีวิตของคนทั่วๆไป
ค่ะ คุณเห็นเขาซักผ้าด้วยเหรอ
เอ้าเห็นสิบางคนเขาก็ไปใส่แบบปั่นไอ้สาธารณะ
อ๋อ
แบบอย่างนั้นน่ะบางคนก็แบบอุ๊ยรวมกันไปหมดเลย
ก็คือเสื้อผ้าทุกชนิดทุกอย่างใส่รวมกันไป่ในการซักครั้งเดียว 1 ชั่วโมงเต็มที่ 90 นาทีอย่างนี้ใช่ไหม
ใช ใช่ บางคนก็ไม่มีเวลาได้แยกผ้าไงคุณนะคะ
ทีเดียวเลยจบ
ใช่นี่ก็เลยคือไปหาข้อมูลไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าวิธีการที่คุณไปซักทุกอย่างรวมกันหมดเลยนะคะโดยเฉพาะถุงเท้าและชุดชั้นใน
ค่ะ ไปอ่านเจอมานี่คือ ไม่ได้ทำอยู่แต่ไปอ่านเจอมา
<laughs> ใครจะทำล่ะ
หรือยังไง
ไปอ่านเจอมา
ค่ะอ๋อ
ไม่ได้ทำ
นึกว่าไปอ่านเจอมาอ้าวฉันทำอยู่นี่นะอ๋อไม่ใช่นะ
เอ๊ะ
เอาเขาบอกให้เป็นเรื่อง
คือ
ดิฉันก็สร้างเรื่องให้คุณ
เดี๋ยวจะเป็นเรื่องกับคุณนะ
ก็คืออย่าซักรวมต้องแยก่นะคะ
ใช คือเพราะว่าอะไรที่เอามาบอกกันเนี่ยเพราะว่ามันโอ้โห ถ้าเป็นชุดชั้นในอ่ะไม่ว่าจะเป็นของคุณผู้ชายหรือของคุณผู้หญิง
ใช่ไหม คุณผู้หญิงบางทีผู้ชายผู้หญิงเขาก็แยกซักกันนะ
มัน ใช่นะคะมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้อยู่บ้านคนเดียว
<laughs> คือถุงเท้าอ่ะมันใส่บางทีเราถอดรองเท้าออกใช่ไหมมันก็เหยียบพื้นเหยียบอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเชื้อโรคนะคะหรือถ้าเราเอาไปซักรวมกับชุดชั้นใน
ค่ะ อ่า ถู ก ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะแบคทีเรีย
จากถุงเท้าก็จะไปเข้าชุดชั้นในเราได้ถึงแม้ว่าจะซักผ้าเป็นน้ำน้ำน้ำไปแล้วแยกน้ำซักน้ำล้าง
ใช่ อืม อ๋อ
น้ำปรับผ้านุ่มอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกค่ะแบบนี้มันไม่สะอาดนอกเหนือจากความไม่สะอาดแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยติดเชื้อ
อ๋อ อืม ค่ะ
ได้ เชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
นี่ไง คุณแม่บ้านเข้าสิงแล้วตอนนี้ค่ะ
<laughs> อันนี้มีข้อมูลยืนยันมาจาก
นี่
คุณลุงคนหนึ่งอายุ60ปีเป็นชาวจีนค่ะนะคะเขาบอกว่าเขาซักกางเกงชั้นในกับถุงเท้าเนี่ยรวมกันทำแบบนี้มาประมาณ10ปีคุณเพื่อเป็นการประหยัดเวลาอะไรของเขาก็ว่าไปแต่ปรากฏว่าวันหนึ่งค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะปรากฏว่า อืม อืม
เกิดผื่นขึ้น
เอาเหรอ
แดงคันรุนแรงเลยแล้วก็ไปหาคุณหมอพบว่า
อุ๊ย ทำแบบนี้มาตั้งหลายปีใช่ไหม
ใช่ไงแต่
สรุปเลยคือ
ช่วงหลังๆอ่ะคือสภาพร่างกายคนเราอ่ะมันก็สูงอายุขึ้นแล้วไง
อืม อื
มันภูมิต้านทานอะไรมันอาจจะลดลงคุณนะคะบางคนบอกทำมาเป็น10ปีแล้วทำไมเพิ่งมาเป็น
ม เออ เออ
ก็เนี่ยแหละเหตุผลนี้นะคะเพราะว่าเขาติดเชื้อราที่อวัยวะเพศค่ะ
ค่ะ อืมเพราะซักถุงเท้ารวมกับชุดชั้นในใช่ไหมอา
โอ้ยนี่มันเป็นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง ถูกต้องนะคะก็เนี่ยแหละก็คือเลยมาเตือนกันว่าเอ้ยอย่าทำแบบนี้เลยโดยเฉพาะช่วงนี้ด้วยนะคะนอกเหนือจากเชื้อราที่มันจะขึ้นเพราะว่า
ค่ะ อืม
ฝนตกผ้าไม่แห้งผ้าชื้นแล้วนะคะยิ่งถ้าเราไม่แยกเสื้อผ้า
อา อืม ค่ะ
ไม่แยกการซักเนี่ยนะมันก็จะยิ่งเนี่ยนะทำให้เกิดโรคได้นะจ๊ะ
อืม นะคะอย่าซักรวมนะ
ถูก
นะเอาชอบคำนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวนี้ได้ยินไงคุณเห็นไหมกทมไม่เทรวมไม่เทรวม
<laughs> เออ
รู้ไหม
เออ <laughs>
เออคือขยะ
ค่ะเข้าใจเข้าใจ
เขารณรงค์อยู่ว่าให้
<chuckles>
แยกขยะไม่รวมกันนี่ซักผ้าก็เหมือนกัน
ค่ะ อ่าใช
อย่าซักรวม
่ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะซักรวมหรือเปล่าเออ
ซักแบบไหนใส่กะละมังน้อยๆเหมือนคุณชยาแล้วนั่งขยี้เองหรือเปล่าหรือว่าซักผ้าอย่างอื่นให้เสร็จหมดก่อนแล้วค่อยไปปั่นถุงเท้าหรือเป่ล่าแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม เออ ใช นั่นแหละนะคะก็วันนี้ก็มี2คนที่หายไป
ใครคะ
สงสัยจะไปแยกผ้าอยู่
คุณจะพาดพิงใครไหนกล่าว
<laughs> เนี่ยแหละ2คนที่หายไป
ใครอ่ะดิฉันเห็นคนเดียว
ก็นี่ไงมีคุณตั้มวีกับคุณเจนจิตไง
อ้าว
ไม่งั้นจะไม่เห็นเรานั่งอยู่ตรงนี้
ดิฉันนึกว่าดิฉันจะได้จอจุดแจมกับคุณจิมมี่อ๋อนี่ทั้งเจนจันลาตั้มจันลาคู่กันเลยเหรอ
<laughs> ใช่เขาไปแยกผ้าอยู่ <laughs>
โอ้ นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขยี้เนี่ยให้เขาไปขยี้ผ้าไงเขาไปขยี้ผ้ากันก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้โดนขยี้กลับแน่
นี่ไง ถูกถูก <laughs> ค่ะอุ้ยอ่านคอมเมนต์ไม่น่าจะทันแล้ว
นะ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วก็เลย
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ
อยากจะบอกทุกท่านว่านะคะ เรื่องของสุขภาพก็สำคัญโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนแบบนี้นะ
อืม
แล้วฝนจะตกยาวๆไปจนถึงนู่นละ14นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทักทายทุกท่านเลยนะนะคะบางปูสมุทรปราการตกแล้วในทวีวัฒนาฝนถล่มแล้วจ้าเกษตรตกแล้วหยุดแล้วขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดินทางกันต่อช่วงหน้าไปแล้
ไปแล้วไปแล้ว <chuckles>
ว
สวัสดีค่ะ
4 โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม